อ่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับพอดีเมื่อคืนนะครับไม่ใช่เมื่อคืนสิเมื่อเช้าเราเนี่ยนะครับวันที่ 14 เนี่ยมันมีการ Update เข้ามานะครับที่มีชื่อว่า The Hunt นะครับก็คือจริงๆมันเป็นวันที่ 13 ของเขานั่นแหละแต่ว่ามันจะมาพอปรับเวลามาเป็นของเราบ้านเราก็คือมันกลายเป็นวันที่ 14 นะครับก็คือวันนี้แหละตอนเช้า6โมงเช้าเลยก็เรามาดูกันครับว่า Update มันมีอะไรบ้างครับมันก็จะมีพูดถึงมันเป็นการเนี่ย Update แบบเล็กนิดเดียวอ่ะพี่ก็เลยไม่ได้ LIVE สดนะพอพี่มานั่งอ่านข้อมูลอะไรก็เลยทำเป็นคลิปดีกว่า quest นะครับมันก็จะให้เราทำก็คือจับปลา10ตัวอันนี้พี่ก็ไม่รู้กันมันนับยังไงเนี่ยคือพอเข้ามามันก็กลายเป็น10มาให้พี่แล้ว แล้วก็ไปเปิดรังเหยื่อนะครับ2อันแล้วก็ไปคุยกับตัว Easter Bunny ครับกระต่ายอีสเตอร์ที่เกาะ Sunstone แค่นั้นเองแล้วก็เดี๋ยวพี่ก็ไปนั่นเลยครับไปที่เกาะ Sunstone เลยอ่ะนี่เสื้อนี้เปิดเลยก็ได้เนี่ย2อัน <laughs> ตรงนี้แหละ แวะทำไปเลยเนี่ย2อันผ่านแล้วแล้วก็ไปเกาะ Sunstone เลยนี่เรามาถึงตรงเกาะ Sunstone นะครับก็นี่ครับมันจะมีตัวนี้ เพิ่มขึ้นมานี่ Easter Bunny นะครับแล้วก็จะมีตัวเนี่ยเป็นเหมือนตัวชั่งน้ำหนักสมัยก่อนที่เขาถ่วงน้ำหนักซ้ายขวากันนะเทียบน้ำหนักอะคุย ปึ๊บ มี cutscene เล็กน้อย <laughs> เนี่ยนะ ได้อะไรมาเนี่ย Sunstone Present ได้ของขวัญเกาะ Sunstone ครับก็ได้เป็นหินอะไรสักอย่างหนึ่งมาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแรกนะครับก็จะมีเนี่ยเราได้แผ่นเนี่ยของขวัญมา ก็เดี๋ยวเราไปต่อครับเราไปที่เกาะมูสูดครับนี่เรามาถึงเกาะมูสูดแล้วเราก็มาคุยกับตัวนี้เลย The Hunt Quest จุ้ม นี่ เราก็จะได้เราได้ฉายามาพี่บอกเลยนะฉายาเนี้ยเท่มากเลยแล้วเราได้ของขวัญอะไรมาด้วยเนี่ยได้ไข่อะไรเนี่ยอ๋อโอเคก็เป็น item น่าจะเป็น item ไม่เฉยแต่เป็น bobber เหรอไหนขอดูดิทำไมมันเขียน bobber ได้ bobber ด้วยเหรอถ้าได้มันต้องบอกดิสงสัยน่าจะหมายถึงว่ามันเป็น bobber ที่ติดเป็น trophy อันนี้ละมั้ง แล้วก็ฉายาครับฉายาเท่นี่ Ocean Ball นะมันสลับสีไงปึ๊บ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 เท่ดีนี่ มีอันนี้อีกนิดนึงมีนี่นิดนึงนี่ที่เกาะมูสูดครับถ้าน้องพี่ไม่รู้ว่าน้องๆเคยสังเกตไหมอันเนี้ยจริงๆมันจะ3ตัวเนี้ยมันจะมาตั้งแต่ก่อนมี Update ของมาเรียนหน้าแล้วครับ เนี่ย3ตัวเนี้ย NPC ตัวเนี้ยมันจะพูดถึงเกี่ยวกับ Dreamer นะ Dreamer เนี่ยเห็นไหม The Great Dreamer is coming เนี่ยจะพูดแต่ The Great Dreamer เห็นไหม Great Dreamer 3ตัวเลย The Great Dreamer เห็นไหม นี่ The Great Dreamer ทั้ง3ตัวเลย ซึ่งมันก็จะพูดวนอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่ Update ตั้งแต่ก่อน patch ไอ มาเรียนหน้าแล้วครับ ซึ่งถ้าเกิดน้องเอาไป search นะ เอาคำนี้ไป search นะ The Great Dreamer อ่ะ มันก็คือตัวคาทูลูนั่นแหละครับ ก็คือ Update ใหญ่อะที่เราจะเจออาทิตย์หน้าแหละครับ Update ใหญ่อาทิตย์หน้า เป็นการใบ้มานะครับ พูดถึงตัวคาทูลูนะ เดี๋ยวเราจะได้เจอตัวคาทูลูและใน Update ใหญ่ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ แล้วก็อันนี้เสื้อสีเขียวนะครับ สีเขียวเนี่ยพี่มองว่าเขาน่าจะใบ้ถึงวันเสาร์เนี้ยที่จะถึงเนี่ย เขาจะเอาตัว Update เซนต์แพทริกเข้ามาครับ ก็คือนักบุญเซนต์แพทริกนะครับ เขาจะใส่ชุดสีเขียวอย่างเงี้ยแหละ คือเทศกาลของทางต่างชาติเขาอะต่างประเทศเขาอะ จะมีวันเซนต์แพทริกก็คือนักบวชแพทริกอะพี่ก็ไม่เข้าใจในรายละเอียดหรอกแต่ว่าหลักๆอะเขาจะใส่สีเขียวอย่างเงี้ยแหละ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นการใบ้ของ Update patch นี้กับ patch ใหญ่ด้วยครับถ้าดูดีๆนี่เสื้อเขาอะเห็นไหมเป็นตัวหนวดๆเหมือนตัว นั่นแหละ ตัวคาทูลูนั่นแหละนะเดี๋ยวลองหลบ เนี่ยถ้าน้องดูดีๆเห็นนะ แล้วก็สีเขียวก็หมายถึงวันเสาร์นี้แหละครับ ตัว Update เซนต์แพทริกอ่ะก็ประมาณนี้ครับน้องๆสำหรับ Update นี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ แค่ไปล่าของนิดเดียวทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วก็มีการใบ้ในส่วนของตัว Update ที่จะถึงด้วยครับ ก็จะเป็นวันเสาร์นี้เกี่ยวกับนักบุญเซนต์แพทริกนะครับ แล้วก็ อีกสัปดาห์หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ Update ใหญ่ที่เป็นตัวคาทูลูเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามารอดูกันครับ ไงวันนี้ก็ลาน้องๆทุกคนไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ